ยังคงวนเวียนอยู่กับยางนาค่ะ วันนี้เรามาใส่เชื้อเห็ดระโงกให้ยางนากัน วันนี้คอยเอานี่เชื้อใส่ขวดมาผสมน้ำมาแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้สั่งมาเยอะก็เลยต้องผสมน้ำดูว่าวันนี้จะได้กี่ต้น ไปใส่กันเลย วันนั้นมาตัดหญ้าไว้ โอ้โห ขึ้นเร็วมาก นี่มีเห็ดอะไรอ่ะ มีเห็ดนะคะทุกคน เห็นไหม น่าจะเห็ดกินได้ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็ดอยู่โคนต้นอะ แต่น่าจะกินไม่ได้ ถือว่าเป็นฤกษ์ดี เห็ดสามารถออกได้ ฮะ ไม่ได้เห็ดนะ เดี๋ยวเราเป็นเห็ดนั่นดีกว่า โอ้ เดี๋ยวใส่เชื้อเลยจ้ะ รากโคนต้นเลย โอ้ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่พอเพราะว่าหลายต้นมาก เดี๋ยวเราจะแต่งกิ่งไปด้วยเลยนะคะ ตัดออกให้เขาได้ยืดค่ะ แล้วก็มีอะไรมาม้วนใบของเราด้วยนี่ เห็นไหม นี่แหละพวกสัตว์ ต้นยางเรา 5 เดือนนะคะทุกคน ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันไป มาเจอไอ้ตัวที่ม้วนใบอีกแล้ว เดี๋ยวจะลองแกะดูว่ามันคือตัวอะไร นี่ข้างในนี่ ข้างในคืออะไร นี่อะไร นี่อะไร นี่มันคืออะไร ไหน ไหน แค่นี้ ม้วนซะใหญ่ซะโตเชียว